สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมธนากรฟิชชิ่งนะครับ ผมจะมาแจ้งข่าวเรื่องนะครับ ปืน หน้าไม้นะครับ ยิงลูก 8 มิลนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ เราทำเป็นตัวยิงลูก 8 มิลนะครับ แต่ว่าเรามามองในมุมที่ว่าลูกมันใหญ่มันไม่เสถียรมันยิงไม่ค่อยแม่นนะครับ ผมก็เลยมาเปลี่ยนเป็นนะครับ เป็นนวัตกรรมใหม่นะครับ ตัวนี้ใส่ลูก 5 มิลครับ ลูกเล็กกว่าเดิมครับ แต่ว่ารู้สึกว่ามันยิงเสถียรแล้วก็แม่นมากๆครับ ผมจะมาลองยิงลูกมะนาวให้ดูนะครับ ในระยะ 10 กว่าเมตรเนี่ย ลูกมะนาวนะครับท่านผู้ชม ผมจะยิงต่อเนื่องนะครับ จะไม่ตัดเลยคลิปนี้นะครับ มาลองดูว่ามันจะแม่นมากน้อยขนาดไหนนะครับ ถ้านกกระจิบกระจอกนี่ไม่เหลือท่านผู้ชมนี่มาดู วิธีการใส่นะครับ ลูกนี้เท่ากับลูกบีบีกันนะครับ นี่ใส่เข้ามา มันจะเป็นแม่เหล็กมาดูดอยู่ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นยิงให้ดูเลยครับ ลูกแรกครับผม แม่นแล้วครับหนึ่ง ลูกที่สองครับ ลูกที่สองครับ โดนนะครับ แต่ว่าโดนเฉียวๆครับผม ลูกที่สามครับ ไม่หล่นครับท่านผู้ชมนะครับ โดนเฉียวๆมาเดี๋ยวผมจะลองยิงให้มันหล่นลงไปใต้กระลังทั้งหมดนะ หล่นแล้วหนึ่ง
ตกแล้ว
เหลืออีกหนึ่ง ลูกมันแรงมากเลยนะครับท่านผู้ชม นะครับ ไปแล้วหนึ่ง แม่นไหมเหลือลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้าย
โคตรแม่น
ลูกสุดท้ายครับผม ไปดูนะครับ ทั้งหมด ผมบอกเลยนะครับปืนตัวนี้แรงมากครับยิงลูกมะนาวนี่แทบจะฝังไปเลยนะครับ มาดูท่านผู้ชม นะครับนี่ลูกแรกเป็นไงโอ้โหแทบจะฝังอ่ะ ผมบอกเลยว่านกกระจิบนกกระจอกมันไม่เหลือครับผมนี่ อีกลูกหนึ่งโดนตรงไหนวะ อ๋อนี่ไงนี่ครับผม เห็นไหมแบบ ผิวมะนาวแข็งๆอ่ะท่านผู้ชม อีกลูกหนึ่งอ๋อนี่ไงนะครับแตกไปเลยเห็นไหม นี่โดนแบบแรงมากครับผม แล้วก็ลูกสุดท้ายครับลูกสุดท้ายนี่เข้านี่ครับเห็นไหม โอ้ยบอกเลยนะครับถ้าท่านผู้ชมนะครับจะเอาไปยิงนกนะครับยิงนกตกหนูนะครับหรือว่ายิงนกตกปลานะบอกเลยตัวนี้คุ้มสุดๆครับผม 2,990 บาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางทั่วประเทศครับตัวนี้นะครับ ผมผลิตออกมาแล้วก็ทดสอบทดลองใช้นะครับลูก5วินไอ้ลูก5 มิล work สุดครับนะครับหรือว่าใครอยากได้ scope นะครับ scope ตัวนี้มันจะเป็น scope แบบมันเล็งยากนะครับท่านผู้ชมนะครับแต่ว่าถ้าท่านผู้ชมอยากได้ red dot เดี๋ยวผมจะขึ้นภาพให้ดูนะครับ red dot จะอยู่ที่750 บาทครับซื้อเพิ่มเดี๋ยวติดตั้งไปให้ด้วยครับนะครับฝากไปด้วยครับ 2,990 บาทครับ ยิง10 กว่าเมตรอ่ะท่านผู้ชมโดนอ่ะแล้วก็ผมบอกเลย ถ้ายิงนกแล้วมันไม่บิดพรบคอมนะผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมยิงให้ดูนะครับท่านผู้ชมมาเดี๋ยวผมจะก้าวให้ดูนะครับจากนี่ไปประมาณกี่ก้าวผมจะก้าวประมาณเมตรหนึ่งนะ2 3 4 5 6 7 8 9 10ประมาณ10 กว่าเมตรท่านผู้ชมนะครับฝากไว้ด้วยครับธนากรฟิชชิ่งครับเราขายคุณภาพแล้วก็เราขายความเป็นไปได้ครับยิงได้ใช้งานได้จริงๆนะครับถ้าใช้งานจริงไม่ได้ไม่ขายครับยินดีคืนเงิน 100% ครับ สุดยอด Very good.